เปิด Blender ขึ้นมา ไฟนี่ไม่น่าได้ใช้ลบทิ้ง ไม่ได้ใช้ลบทิ้ง กล้องเก็บไว้ก่อน ซ่อนมันไว้ ทำกระถางก่อน เริ่มจาก Circle เอาสักแค่ สิบหก ครึ่งเดียวพอ ตอนแรกมัน สามสิบสอง กดเข้าไป Edit Fill มัน ดูจากด้านหน้า Extrude มันขึ้นไป เอาสักประมาณนี้ สเกลด้านบนออกประมาณนี้ ใส่ loop cut เข้าไปตรงกลาง ดึงออกประมาณนี้ Bevel มัน ใส่สักสี่ segment มันจะโค้งสวยงามขึ้น ด้านล่างทำให้มันมนๆหน่อย Bevel เหมือนกัน เอาสักแค่สามก็พอ มาดูซิว่าไซส์มันใหญ่แค่ไหน สามเมตร กระถางอะไรสามเมตร เดี๋ยวย่อให้เหลือสักสามสิบเซนก็พอนะ สเกล สามสิบเซนนะ โอเค ลบด้านบนออก Faces โอเค เพิ่ม modifier เป็น solidify ให้มันมีความหนา เดี๋ยว apply scale ก่อนนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง ความหนาเอาสัก สองห้าแล้วกัน ประมาณนี้ก่อน ใส่ subdivision surface โอเค มันก็จะเนียนขึ้น ทำ shade smooth หน่อย ข้างบนเราอยากให้มันมีความตัดเป็นเหลี่ยมมากกว่านี้ก็เข้าไป edit เพิ่ม loop cut ดันขึ้นไป มันก็จะเหลี่ยมมากขึ้น ต่อไปสร้างดินนะฮะ ไม่ยาก สร้าง circle ขึ้นมาเหมือนเดิม สเกลมันลง ก็ fill มัน เลื่อนขึ้นมา ตามแนวแกน Z เดี๋ยวเราจะสร้างใบไม้ต่อ สร้างใบไม้จากจุดกึ่งกลางของดินตรงนี้ขยับ cursor ขึ้นมาก่อนนะ เริ่มจากสร้าง plane scale มันลง สเกลลงอีก หมุนตามแนวแกน Y เก้าสิบ องศา เข้าไป Edit เลื่อนมันขึ้นมา Extrude ออกไป ก็จัดให้มันเป็นรูปร่างแบบใบไม้แบบนี้นะฮะ แล้วก็กลับมามุมมองด้านหน้า แล้วก็ขยับให้มันมีความ curve ประมาณนี้ก่อนแล้วกันฮะ ใส่ loop cut ตรงกลางนะฮะ เข้าไปหน่อย ว้าย เดี๋ยวจะสไลด์สองจุดนี้ขึ้นไปหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็จะทำให้ใบไม้หนา แต่ว่าอันนี้จะใช้เทคนิค extrude นะฮะ along with normal เลือกทั้งหมด แล้วก็ extrude face along normal แต่ว่ามันไม่ค่อยขึ้นนะ cancel ไปก่อน ออกไป apply scale ก่อน หนึ่งที ตรงนี้จะกลายเป็นหนึ่ง แล้วก็กลับเข้าไปในโหมด edit ใหม่ เลือกทั้งหมด extrude along normal ให้มันมีความหนาความหนา ก็ให้มันมีความหนาประมาณหนึ่ง ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เลือก เดี๋ยวเราจะทำให้มันมีความโค้งๆนิดหนึ่งฮะ กลับมาที่มุมมองด้านแรก แล้วก็กด rotate นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะสร้างตรงเส้นตรงกลางนะฮะ เลือกเป็นแบบเส้น กด Control V เอาประมาณนี้ฮะ แต่ว่าเอาแค่สอง segment พอนะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ลงมานะฮะ เลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเส้นตรงกลาง ดูเป็น X-ray mode เลื่อนมันลงมาตามแนวแกน Z แล้วก็ต้อง rotate มาหน่อยนิดนึง ประมาณนี้ จะได้เส้นตรงกลางใบ เรียบร้อย เดี๋ยวจัดรูปร่างตรงก้านนิดนึงนะฮะอืม เดี๋ยวเพิ่ม Sub Division Surface เลยแล้วกัน แล้วก็ Shade Smooth เลย ทีนี้เดี๋ยวจัดรูปร่างของตัวก้านมันต่อ โอเค โอเค ทีนี้ กลับไปดูว่าไซส์มัน match กับตัวกระถางหรือเปล่า ดูจากด้านบน ดูจะ เล็กไม่หน่อยนะ เดี๋ยวต้องยืดมัน ทีนี้เข้าไป แก้ไขซะหน่อย ยืดมันออกมานะ ก็ดูแล้วเหมือนจะเล็กไปหน่อยนะ เดี๋ยวให้มันยืดยาวไปสักหน่อย ก็เข้าไปแก้ไข ยืดออกมา ยืดออกไป สเกลมาหน่อย ดูดีขึ้นไหม ก็ดูเหมือนว่ามันจะ เล็กไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวยืดยืดมันออกไป เข้าไปแก้ไข เข้า X-ray Mode ด้วยนะ จะได้เลือกครบทุกจุด เลื่อนไปตามแกน X ก่อน ประมาณนี้ ขยายมัน โอเค คิดว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันมีหลายๆบาง โอเคฮะ คิดว่าน่าจะได้ละ เดี๋ยวทำให้มันมีหลายๆใบโดยการ duplicate มัน โดยการกด Option D นะฮะ หรือ Alternate D แล้วก็ให้มันหมุนไป หกสิบ องศา หลังจากนั้นก็ Shift R ให้มันทำซ้ำ ก็จะได้ หก ใบเน้นๆ แบบนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น layer แรก เดี๋ยวจะทำ layer ที่สองต่อ โดยการ dup ชิ้นนี้ขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ rotate ไปอยู่ที่ สามสิบ องศา ตรงนี้ สเกลมันลงหน่อย แล้วก็ให้มันขึ้นมาประมาณนี้ก่อนก็ได้ กลับไปด้านบน ทำการ duplicate เหมือนเดิม rotate ไปที่ หกสิบ องศา แล้วก็ Shift R ซ้ำๆ ไปแบบนี้ ก็จะได้ใบไม้ ทั้งหมด สอง layer layer ละ หก ใบแบบนี้ โอเค ทีนี้ทำให้มันดู เขาใช้ศัพท์คำว่า organic organic ก็คือทำให้มันดูเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน ทิศทางปรับเปลี่ยนไปบ้างนะฮะ วิธีการก็ ลองเริ่มจากใบนี้เลยก็ได้ฮะ rotate มันตามแนวแกน Y แบบ local นะ กด Y <coughs> เริ่มจาก rotate ใบนี้นะ ตามแนวแกน Y แบบ local นะ กด Y สองที มันก็จะขยับได้แบบนี้ เราก็ดึงขึ้นดึงลงเล็กน้อย ก็ทำไปฮะ แต่ละใบ ให้มันดูมีขึ้นมีลง แตกต่างกันไป ก็ layer ล่างก็เหมือนกันฮะ สเกลด้วยก็ได้นะ ไม่รู้ว่าใบมันแน่นไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองปรับขนาดให้มันเล็กลงนะ วิธีการก็คือเข้าไปแก้ไขนะฮะ แล้วก็อาจจะสเกลให้มันเล็กลงหน่อยนะ ประมาณนี้แล้วกันฮะ จัดตาม จัดตามใจชอบได้เลย จากนั้นเราก็มาดูเรื่อง Shader นะ Material ต่างๆ เพื่อที่จะ Render มันออกมาให้สวยงาม เดี๋ยวเราจะดูที่มุมกล้องนะฮะ เอาตัวกล้องกลับมา ที่เราไฮไว้ กดศูนย์ มันจะดูเป็นมุมของกล้องฮะ เดี๋ยวเราจะขยับกล้องเข้าไปให้ใกล้ๆมากขึ้น เดี๋ยวเอาตัว cursor กลับไปที่ Origin ตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็สร้าง plane ขึ้นมา ขยายมันให้ใหญ่ๆ กลับไปดูที่มุมกล้อง มุมนี้ชอบหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนหามุมที่ชอบ กด Control Option ศูนย์ ก็จะล็อกมุมนี้ไว้นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องขยับกล้องให้มันถอยออกมาหน่อย เอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจัดกรุ๊ปมาหน่อยดีกว่า เลือกทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ให้สีส้มอยู่ที่กระถาง แล้วก็ให้มันเป็น parent กัน จัดกรุ๊ปมัน แบบนี้นะฮะ แล้วก็เพิ่มไฟเข้าไปหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะ render มันใส่สีใส่สันมัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นอะไรเลย Area เพิ่มเป็น Area Light นะ แล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบน ตัวไฟก็สักยี่สิบ เดี๋ยวปรับไปที่โหมด Render ตรงนี้นะ ขึ้นไป ใบมันหนาครับบังไฟกระถางหมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเพิ่มไฟเข้าไปอีกนะ ลดไซส์มันสักครึ่งนึงนะเหลือ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ duplicate ตัวไฟออกมา เอาไว้ด้านข้างตรงนี้นะ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้อันนึงนะ เดี๋ยวจะส่องกลับเข้าไป เราเลื่อนเพลงขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เราเลื่อนหน้าต่างขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วก็เลือกเป็น Shader Editor กด New เปลี่ยนชื่อหน่อยให้เป็น Soil ไหม ที่แปลว่าดิน อ่ะแล้วก็ปรับสีของมันให้เป็นน้ำตาลเข้มๆน่าจะแค่นี้เลยนะแล้วก็เล้าเนตให้มันเยอะๆเนาะเพราะมันเป็นดินต้องไม่ สะท้อนโอเคต่อมานะฮะเอาใบก่อนเลยแล้วกัน ใบเนี่ยก็คลิกสักใบหนึ่งฮะ แล้วก็ new มันขึ้นมาเปลี่ยนชื่อเป็น leaf เนื่องจากใบนะฮะเราจะทำให้มันเป็นสีแบบคล้ายๆใบพลูด่างนะเดี๋ยวเราจะใช้ ambient occlusion นะ แล้วก็ ดูนะฮะกด ให้ ambient เชื่อมไปกับตัว material output เลยนะฮะแล้วก็ลอง กดเป็น inside only local แล้วก็ลองปรับค่าตรงนี้ดูนะ ลองสัก ศูนย์จุดศูนย์สอง เดี๋ยวเราแวะมาดูตรงการตั้งค่าการ render นะเป็น Cycle จี พี ยู ติ๊ก denoise ตรงนี้นะนี่แค่ ห้าหนึ่งสอง ก็พอ ตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ denoise ตรงนี้ use จี พี ยู โอเค ทีนี้กลับไปที่ตัว material ของเรานะฮะ ตัวนี้ ambient occlusion เบื้องต้นลองเป็นสัก ศูนย์จุดศูนย์สอง ก่อนนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็แรมมัน ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สังเกตว่ามันจะเป็นสองโทนเนาะ โทนดำกับโทนขาว เราก็จะเปลี่ยนสีโทนดำโทนขาวเป็น mapping เป็นสีอื่นนะก็เพิ่มตัว mix ขึ้นมาปรับเป็น color เอาเข้าตรง factor ตรงนี้นะฮะ จาก color ramp แล้วก็ ปรับสีนะ ตรงนี้จากสีดำให้มันเป็นสีออกเหลืองๆแบบนี้นะ แล้วก็ตรงที่เป็นสีขาว โซนสีขาวเราจะให้เป็นสี เขียวๆ แต่ว่าให้มันมืดๆหน่อย เอาประมาณนี้แล้วกัน ตรงสีเหลือง เดี๋ยวลากตัว Color มาไว้ที่ Metallic ด้วยนะ ให้มันใช้ค่าจาก Color Ramp ในการปรับค่า Metallic ไปเลย กระถางเนี่ย new ขึ้นมาตั้งชื่อว่า Pot เดี๋ยวเราจะเล่น ลวดลายกับมันหน่อยนะ เราจะใช้ ตัว Wave Texture Wave Texture ปรับสเกล มันได้นะ ปรับให้มัน เอ่อ ให้มันเป็นแนวแกน Z แล้วกัน แนวนอนแบบนี้ ก็เลือกสเกลให้มันไม่ต้องเยอะมาก ให้เส้นห่างๆ เลือก Distortion ให้มันบิดเบี้ยวหน่อย เท่ๆ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็เหมือนเดิม แรม แรมมาหน่อย ให้มันเข้มขึ้น คมขึ้น โอเค พอแรมเสร็จแล้ว Mix ในโหมด Color แล้วก็เอา Color มาใส่ตรง Factor Color ของ Ramp มาใส่ตรง Factor ปรับสีหน่อย ตรงโซนสีดำเมื่อกี้นี้เราจะให้เป็น สีเทาเหมือนเดิมแล้วกัน แล้วก็ตรง โซนสีขาวเราจะให้เป็น คลิกให้มันเชื่อมไปที่ Material Output ก่อนจะได้เห็นสีนะฮะ ก็ปรับสีให้มันเข้มลงนิดนึง ก็เอา Color ของ Ramp ไป ใส่ที่ Metallic ด้วยนะฮะ แล้วก็ คลิกให้มัน ไปต่อแบบนี้ครับ ตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็จะเห็นว่าตัว สีเหลืองๆตัวนี้มันมันมีความเป็น Metallic นะ คล้ายๆสีสีทอง ปรับให้มันเข้มขึ้นหน่อย เรียบร้อยฮะ ตัวกระถาง ทีนี้ตัวพื้นนะฮะ ตัวพื้นเราก็จะใช้เทคนิคเดียวกับ คล้ายๆกับตัวกระถาง ก็เลือก ไม่ต้อง new นะ เลือกตรงนี้ จากตัว pot นะ แล้วก็กด copy มัน ก็จะเป็นอีก material หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนชื่อ pot เป็น Ground เราจะไม่ใช้ตัว Wave Texture นะ เราจะลองใช้เป็นตัว Noise Texture ก็ลบตัวนี้ทิ้ง แล้วก็เพิ่มตัว Noise Texture ขึ้นมาแทน ตัว Noise Texture มันก็จะเป็นปื้นๆแบบนี้นะฮะ เราก็สเกลให้มันมีความ มีความเป็น noise มากขึ้นนะฮะ ก็ลองสักประมาณนี้ก่อน แล้วก็เอาเข้าไปที่ แรมเหมือนเดิมนะ แล้วก็ลองดูว่าจาก แรมเนี่ยไป Material Output เนี่ย เราจะได้หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ตรงนี้ก็ทำให้พื้นมันดูมี texture นะ ก็ลองปรับตัวสเกลดูว่าจะเอามากน้อยประมาณไหน ตัวสีเราก็สามารถปรับได้นะ เดี๋ยวเราจะทำให้มัน invert กันนะฮะ โดยการเปลี่ยนตัว color ramp ตรงนี้นะ สวิตช์ด้านกัน แล้วก็ลองเปลี่ยนสีดูนะ เดี๋ยวลองเป็นโทนสีชมพูชมพูดูแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มตัวสเกลของ texture ให้มากขึ้น ลองปรับค่าแรมดูนะฮะ แล้วก็อาจจะเยอะไปฮะ ค่อยๆปรับตามความชอบเลย โอเค ประมาณนี้ก่อนละกันนะ แล้วก็ตัวสีพื้นหลัง เดี๋ยวเอาเป็นโทน ลองเป็นน้ำเงินน้ำเงินดูนะ อยากให้พื้นมันดูมีความ เอ่อ มันวาวมากขึ้น งั้นต้องเล่นกับค่า roughness นะฮะ ตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราจะเอา color ตรงนี้ไปใส่ที่ roughness ด้วย แล้วก็ เอ่อ อาจจะต้อง invert มันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะไปลด roughness ที่ตัวจุดๆ แต่ไม่ได้ลด roughness ที่พื้น ก็ใช้โหนด invert color ใส่เข้าไป แบบนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะต้องเข้า factor นะ ไม่ใช่ color โอเค ตัวพื้นก็จะมีความเป็น เอ่อ shiny มากขึ้นนะฮะ มันก็จะดูสะท้อนมากขึ้น ทีนี้ ตัวไฟตัวนี้มันเหมือนจะติดเข้าไปนะฮะ ลอง render อีกรอบนะฮะ สังเกตว่าพื้นจะมีการ reflect สะท้อนจากตัวกระถางต้นไม้ด้วยนะฮะ ทีนี้ใบอาจจะดู ด้านๆไปไหม เราน่าจะทำไม่ครบนะฮะ เราต้องเอา mix มาใส่ที่ color ตัวนี้นะฮะ โอ้ แลดูจะเยอะเกินไปนะฮะ แล้วเนต ลอง render อีกสักรอบนะฮะ ก็จะได้หน้าตาของต้นไม้ใบพลูด่างประมาณนี้นะฮะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ฮะ